เปิดดวง4ราศีเศรษฐีใหม่ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2566 เวลาเปลี่ยน ดวงชะตาก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้ว งั้นเรามาเช็คดวงชะตากันหน่อยดีกว่า สำหรับเดือนนี้ จับตาดูให้ดี เพราะจะมีอยู่เพียง4ราศี ที่ดวงการเงินพุ่งทะยาน แบบทะลุเพดานทะลุฟ้า การเงินจัดหนัก โชคลาภจัดเต็ม ว่าแต่คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า มาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยครับ ราศีแรก ได้แก่ราศีพิจิก คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ใครจะสถานะเปลี่ยนไม่รู้ แต่ชาวราศีนี้ ฐานะเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะจากคนธรรมดา มีดวงว่าจะได้กลายเป็นเศรษฐี ทั้งงานดี เงินดี มีรายได้หลากหลายช่องทาง และหากยิ่งเก็บเงินเก่ง หรือฉลาดนำเงินไปต่อยอดลงทุนได้ ก็จะยิ่งปังขึ้นไปอีก ยังไม่พอ เรื่องของโชคลาภก็ไม่น้อยหน้า เรียกได้ว่า มีลุ้นที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ ถ้ายิ่งทำบุญก็จะเป็นการต่อยอดดวงชะตา ทำให้มีโอกาสได้โชคลาภปังๆยิ่งขึ้น ราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่การเงินดีไม่แพ้กัน แต่มาในรูปแบบของคนที่ยิ่งขยันยิ่งรวย ในเดือนนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าลงทุนลงแรงหรือทำอะไรลงไป จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำ และยิ่งใครทำธุรกิจ เตรียมยิ้มแก้มปริได้เลย กำไรเกินฝัน เกินที่คาดหวังแน่นอนครับ ส่วนโชคลาภ ถ้าอยากได้ แนะนำให้มันทำบุญไว้สม่ำเสมอ แล้วจะดีเอง ราศีต่อมา ราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน สำหรับชาวราศีสิงห์ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมาก และจะมีรายได้เข้ามา จนทำให้คุณนั้นสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เท่านั้นไม่พอ ชีวิตดีขึ้น แบบ2ต่อ2เด้ง พอนอกจากได้รับทรัพย์จากงานแล้ว ยังมีโชคลาภเข้ามา พอหอมปากหอมคอด้วย เรียกได้ว่า เป็นราศีที่การงานการเงินดีแบบ 100% ราศีต่อมา ราศีกัน ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ใครที่เกิดในราศีนี้ เตรียมจุดพลุฉลอง แสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าได้เลย เพราะอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา ให้ใจฟูใจฉ่ำกัน ทั้งคนทำงานประจำและคนทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนที่ดี เรื่องของกำไรก็ดี เรียกได้ว่า สิงหาคมนี้เป็นต้นไป คือเดือนที่ดีแห่งการกอบโกยของคุณ เอาเป็นว่า ชาวราศีกัน เตรียมพื้นที่ในกระเป๋าสตางค์เอาไว้ได้เลย เคล็ดลับการเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ ถ้าอยากให้เงินลื่นไหลเหมือนกับสายน้ำ ง่ายๆเลยครับ แค่ไปทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เพราะอานิสงส์ผลบุญจะช่วยหนุนนำดวงการเงินให้ดีขึ้น แบบไม่มีสะดุด 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ขอแนะนำวิธีง่ายๆเลยนะครับ แบบสบายใจ ให้ลองนำไม้มงคลมาวางไว้ที่โต๊ะทำงาน ถ้ายิ่งเป็นต้นไม้ตระกูลกวักจะดีมากๆ เหมือนให้ต้นไม้ทำหน้าที่กวักเงินเรียกเข้ามาในกระเป๋าเราแบบรัวๆไปเลย อย่าลืมนะครับว่า การทำนายเป็นเพียงการคาดคะเนหรือการคาดเดาเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ